เดียว
ครับ มาอีกแล้วครับ ของแซ่บของนัว โอ้ จัมโบ้ โอ้ มีแต่ไซซ์แบบนี้เลยแม่นบ่
ฮะ
มีแต่ไซซ์นี้เลยบ่ครับเนี่ย
มันก็มีบ้าง
ป๊าด
แต่บ่เสมอไปดอก
เออ แต่มันก็ยุบเนาะ มันก็เหลือแบบนั้นเนาะ
ให้มันสุกแล้วมันก็สิแห้งลง
อ๋อ ป๊าด ใหญ่คัก ป๊าด สดเดือดๆเลยว่ะ
แบบไก่ถุงหนึ่งเนี่ย
โอ้
มันสิสิบโล
ครับ
ไก่หกตัวเนี่ย มันก็สิมีตัวใหญ่ถ้ามีตัวใหญ่หลายก็ต้องสิมีตัวหลอดมานำตัวหนึ่ง
อ๋อ
ให้มันครบจำนวน
สิบโลบ่
สิบโล
อ๋อ
มันสิเป็นแบบนี้
เบิ่งพี่น้อง โอ้ บักอย่างใหญ่เลยครับ บักอย่างเอฟเลยพี่น้อง
ไปห้าบุญ
มื้อนี้มา มื้อนี้ไปไสมื้อนี้เรา
มากินเป๊ปซี่ครับ
กินแบบนี้
อืม
สร้างว่า
กินเป๊ปซี่นี่
กินไก่เนาะ
กินไก่ครับ
เดี๋ยวรอรอรอ
ที่นี่ฮ้อนแดดหลายหลายมัน
มาแล้ว มาแล้วป๊าด อันนี้ครึ่งแค่ครึ่งตัวเนี่ย
เอาเครื่องตัวบ่
บ่สั่งครึ่งสั่งตัวหนึ่ง
อ๋อหาบ่ทันเบิด โอ้ยเนาะก็ว่าซั่นได้แม่เนาะ
สิบ่แย่งกันหน้าก็เลยแบ่งให้
แม่น
ขอบคุณครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาปีกนำบ่ตักปีกบ่
เราจะเราจะมาอืมจัดแล้วครับ เป็นไหนแซ่บคือเก่า
แซ่บแซ่บคือหรอครับ
นัว
นัวครับ
เพิ่นไปไสเพิ่นนะ ไปโม้หยังอีก
สั่งเพิ่ม
ว่า
เอาปีกเนาะ ใส่กันซะนะ
เอาโลด
สั่งเอาไหม
โอ้
ขอไล่กันนั่นก็ได้เดี๋ยวทานน้ำมัน
ร้อนมาก
เดี๋ยวให้มันเย็นกัน
กำลังสุก
เดี๋ยวถาแล้วยางมาท่านนี่กัน
อืม แซ่บบ่
อ๋อส้มตำแล้วจะมาส่งเนาะ ถ้ามันได้ส้มตำเนาะ
คนหลายคนหลาย
ไปตั้งเจ้ากินดาบมันแล้วติเจ้าคอยส่งหิวคอยจะใส่เจ้าดอกส่งหิวอยู่นะ
อยู่ เจ้าจะไปขัดเขา เขากำลังแซ่บ
นี่
แซ่บบ่คุณก่อน
แซ่บครับ
แซ่บบ่คุณกอบ
บ่ได้มาโดนเนาะปีใหม่ปีนี้เฮา
แซ่บครับ
บ่ได้มาตั้งว่าปีหนึงแหม
อืม
โดนคักนะ
กินกันเจอตำถั่ว
เด็ดจริง อืมรสชาติเดิม
อืม
เพิ่มเติมคือความหิว
ความนัว
โอ้โหได้ไปแล้ว
โอ้
ขอบคุณครับ
บ่ไม่
สองเลย
เออสอนสอง อืม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หนังมาแล้วหนังมา
สุดยอดสุดจัด สุดจัด ประหลัดชิก
ครับ
เอากอม ผมตำครับอันเนี้ยมาแล้ว เอาข้าวก่อนกินส้มตำให้พี่น้องมึงนะ
ฮะ
ส้มตำครับเป็นไงนะคุยไหมคุยเนี่ยคุยคุยคุย
โอ้ แม่นบ่ล่ะฮะ
แมน
ขออนุญาตนะครับเด้อ
เอาไม่แค่นั้นละ
ขออนุญาตนะครับเนี่ยคือฮ้อนแต่บัดนี้
อืมไม่ไหน
อืม
คำหน่อยโพด
อืม
แซ่บ แซ่บพี่น้องไงแซ่บ เดี๋ยวพาเบิงสุดรอ เซฟตี้ทั้งสองคนกินครับ
ครับครับ อืม ก็บ่กินบ่
อิ่มละ
เอ้า
กินเขาบ่ได้หลายได้แค่สองสามห่อ โอเคครับพี่น้อง ฟังคำขอลาไปเพียงแค่นี้ครับ